ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับกับ LikeเหตุStadium เช่นเคยครับผมกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกทั้งไทยลีก 1 แล้วก็ไทยลีก 2 ครับพบกันในวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 27 ครับผมกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกครับผมเช่นเคยครับก่อนจะไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกครับผมก็ฝากสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในนัดถัดไปครับผม ก็ไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกครับเรามาดูผลการแข่งขันของวันอาทิตย์ที่ 27 กันก่อนเลยครับผม เริ่มด้วยคู่แรกครับผมการท่าเรือ FC ครับเปิดบ้านพ่ายสมุทรปราการซิตี้ไป0-2คู่ถัดมาครับนครราชสีมามาสด้า FC เปิดบ้านพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป0-3คู่ถัดมาครับเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับ PO เชียงรายไป1-1คู่ถัดมาครับ BG ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสุพรรณบุรี FC ไป2-0ตามด้วยไทยลีก 2 ครับคู่แรกครับคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายนครปฐมยูไนเต็ดไป0-1คู่ถัดมาครับอุดรธานี FC เปิดบ้านเอาชนะสโมสรฟุตบอลราชนาวีไป1-0คู่ถัดมาครับเกษตรศาสตร์ FC เปิดบ้านเอาชนะตราด FC ไป2-0และคู่สุดท้ายครับแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายชัยนาทฮอร์นบิลไป0-1ทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีกประจำวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์เป็นดังต่อไปนี้ครับผม เริ่มด้วยไทยลีก 1ครับผมอันดับ 1ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง 23 นัดชนะ 16 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิง 39 เสีย 44 ผลต่างประตูได้เสียบวก 25 มี 51 คะแนนอันดับที่2 BG ปทุมยูไนเต็ดแข่ง 23 นัดชนะ 11 เสมอ 8 แพ้ 4 ยิง 31 เสีย 22 ผลต่างประตูได้เสียบวก 9 มี 41 คะแนน อันดับที่3 ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง 23 นัดชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 6 ยิง 33 เสีย 19 ผลต่างประตูได้เสียบวก 14 มี 39 คะแนน อันดับที่4ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่ง 23 นัดชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 8 ยิง 27 เสีย 28 ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 37 คะแนน อันดับที่5ชลบุรี FC แข่ง 23 นัดชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 7 ยิง 40 เสีย 27 ผลต่างประตูได้เสียบวก 13 มี 36 คะแนน อันดับที่6เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง 23 นัดชนะ 9 เสมอ 8 แพ้ 6 ยิง 32 เสีย 27 ผลต่างประตูได้เสียบวก 5 มี 35 คะแนน อันดับที่7หนองบัวพิชยา FC แข่ง 23 นัดชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 7 ยิง 28 เสีย 24 ผลต่างประตูได้เสียบวก 4 มี 34 คะแนน อันดับที่8การท่าเรือ FC แข่ง 23 นัดชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 9 ยิง 31 เสีย 27 ผลต่างประตูได้เสียบวก 4 มี 32 คะแนน อันดับที่9ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง 23 นัดชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 10 ยิง 23 เสีย 34 ผลต่างประตูได้เสียลบ 11 มี 31 คะแนน อันดับที่10โปลิสเทโร FC แข่ง 23 นัดชนะ 6 เสมอ 11 แพ้ 6 ยิง 27 เสีย 29 ผลต่างประตูได้เสียลบ 2 มี 29 คะแนน อันดับที่ 11 ราชบุรีมิตรผล FC แข่ง 23 นัดชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 9 ยิง 24 เสีย 26 ผลต่างประตูได้เสียลบ 2 มี 28 คะแนน อันดับที่ 12 นครราชสีมามาสด้า FC แข่ง 23 นัดชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 10 ยิง 25 เสีย 35 ผลต่างประตูได้เสียลบ 10 มี 27 คะแนน อันดับที่ 13 สุพรรณบุรี FC แข่ง 23 นัดชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 12 ยิง 25 เสีย 33 ผลต่างประตูได้เสียลบ 8 มี 25 คะแนน อันดับที่ 14 PT ประจวบ FC แข่ง 23 นัดชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 11 ยิง 22 เสีย 31 ผลต่างประตูได้เสียลบ 9 มี 24 คะแนน อันดับที่ 15 สมุทรปราการซิตี้แข่ง 23 นัดชนะ 4 เสมอ 9 แพ้ 10 ยิง 20 เสีย 27 ผลต่างประตูได้เสียลบ 7 มี 21 คะแนน และอันดับที่ 16 เชียงใหม่ยูไนเต็ดแข่ง 23 นัดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 16 ยิง 21 เสีย 45 ผลต่างประตูได้เสียลบ 24 มี 13 คะแนน ตามด้วยไทยลีก 2 ครับ อันดับ 1 ครับ ตราด FC แข่ง 25 นัดชนะ 16 เสมอ 7 แพ้ 2 ยิง 41 เสีย 20 ผลต่างประตูได้เสียบวก 21 มี 55 คะแนน อันดับที่ 2 ลำพูนวอริเออร์แข่ง 25 นัดชนะ 14 เสมอ 8 แพ้ 3 ยิง 45 เสีย 24 ผลต่างประตูได้เสียบวก 21 มี 50 คะแนน อันดับที่ 3 สุโขทัย FC แข่ง 25 นัดชนะ 14 เสมอ 7 แพ้ 4 ยิง 59 เสีย 38 ผลต่างประตูได้เสียบวก 21 มี 49 คะแนน อันดับที่ 4 ลำปาง FC แข่ง 25 นัดชนะ 11 เสมอ 11 แพ้ 3 ยิง 45 เสีย 27 ผลต่างประตูได้เสียบวก 18 มี 44 คะแนน อันดับที่ 5 ชัยนาทฮอร์นบิลแข่ง 25 นัดชนะ 11 เสมอ 8 แพ้ 6 ยิง 41 เสีย 34 ผลต่างประตูได้เสียบวก 7 มี 41 คะแนน อันดับที่ 6 อุดรธานี FC แข่ง 25 นัดชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 8 ยิง 45 เสีย 40 ผลต่างประตูได้เสียบวก 5 มี 41 คะแนน อันดับที่ 7 เมืองกาญยูไนเต็ดแข่ง 25 นัดชนะ 10 เสมอ 8 แพ้ 7 ยิง 52 เสีย 43 ผลต่างประตูได้เสียบวก 9 มี 38 คะแนน อันดับที่ 8 แพร่ยูไนเต็ดแข่ง 25 นัดชนะ 9 เสมอ 10 แพ้ 6 ยิง 35 เสีย 26 ผลต่างประตูได้เสียบวก 9 มี 37 คะแนน อันดับที่ 9 ระยอง FC แข่ง 25 นัดชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 11 ยิง 33 เสีย 32 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มี 34 คะแนน อันดับที่ 10 อยุธยายูไนเต็ดแข่ง 25 นัดชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 9 ยิง 33 เสีย 39 ผลต่างประตูได้เสียลบ 6 มี 32 คะแนน อันดับที่ 11 นครปฐมยูไนเต็ดแข่ง 25 นัดชนะ 7 เสมอ 9 แพ้ 9 ยิง 31 เสีย 33 ผลต่างประตูได้เสียลบ 2 มี 30 คะแนน อันดับที่ 12 เชียงใหม่ FC แข่ง 25 นัดชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 11 ยิง 29 เสีย 34 ผลต่างประตูได้เสียลบ 5 มี 30 คะแนน อันดับที่ 13 แกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดแข่ง 25 นัดชนะ 7 เสมอ 9 แพ้ 9 ยิง 29 เสีย 37 ผลต่างประตูได้เสียลบ 8 มี 30 คะแนน อันดับที่ 14 เกษตรศาสตร์ FC แข่ง 25 นัดชนะ 7 เสมอ 9 แพ้ 9 ยิง 23 เสีย 32 ผลต่างประตูได้เสียลบ 9 มี 30 คะแนน อันดับที่ 15 คัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดแข่ง 25 นัดชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ 13 ยิง 36 เสีย 52 ผลต่างประตูได้เสียลบ 16 มี 22 คะแนน อันดับที่ 16 สโมสรฟุตบอลราชประชาแข่ง 25 นัดชนะ 3 เสมอ 11 แพ้ 11 ยิง 19 เสีย 34 ผลต่างประตูได้เสียลบ 15 มี 20 คะแนน อันดับที่ 17 ขอนแก่น FC แข่ง 25 นัดชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 15 ยิง 26 เสีย 43 ผลต่างประตูได้เสียลบ 17 มี 16 คะแนน และอันดับที่ 18 สโมสรฟุตบอลราชนาวี แข่ง 25 นัดชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 20 ยิง 17 เสีย 51 ผลต่างประตูได้เสียลบ 34 มี 7 คะแนน ก็ผ่านไปแล้วครับผมกับสัปดาห์ที่ 23 ครับสำหรับไทยลีก 1 ก็เป็นไปตามคาดครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเก็บ 3 แต้มได้ครับผม ที่อาการหนักหน่อยก็จะเป็นการท่าเรือครับ 3 นัดหลังสุดแพ้รวดนะครับผมทำให้อันดับขยับร่วงลงมาครับอยู่หลังอันดับ 8 ในปัจจุบันครับผมครับและสุดท้ายนี้นะครับผมก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ ฝาก ติชมเข้ามาด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการปรับปรุงการทำคลิปให้ดียิ่งขึ้นครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ครับก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในนัดถัดไปครับผมกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกครับสำหรับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ